ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent the North นะครับผม วันนี้ผมมีที่ดินนะครับผมดีๆมานำเสนอนะครับวิวนี่โคตรเทพเลยนะครับวิวหลักล้านเลยนะครับอ่าเป็นวิวภูเขาด้านหน้าแปลงเลยนะครับด้านหน้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมอาอาจจะได้ ดูได้เห็นภาพมุมสูง ไว้ข้างต้นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูภาพพื้นดินกันก่อนว่าลักษณะภาพพื้นดินมันเป็นจะได้นะครับผม ตรงหน้าท่านผู้ชมนี่เลยนะครับตีเป็นไหเป็นปั๊บพื้นที่นี่นะครับผม เป็นที่ดินเปล่านะครับที่ดินเปล่าผมแล้วนะครับผมน้ำไฟเข้าถึงหมดเลยนะครับมีร่องระบายน้ำด้านหน้านะครับและที่สำคัญคือบริเวณนี้น้ำบ่เคยท่วมเลยนะครับ พิกัดก็จะเป็นตำบลป่าตึงนะครับอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ พื้นที่นี้เลยนะครับงามขนาดเลยนะครับงามขนาดเลย เนื้อที่นี่ก็สองไร่นะครับหนึ่งงานนะครับห้าสิบแปดตารางวานะครับปรับดินถมดินเสร็จซับเรียบร้อยละถมดินนี่ถมมานานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งถมนะครับพอดีที่ให้หัน ที่เป็นเกตใหม่ๆนี่เป็นอ่าเอาเอาหญ้าออกมาได้นะครับผมอ่าเนี่ยครับเหมาะเลยขนาดเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นวิวภูเขาด้านหน้านะครับด้านหน้าแป้งนี่จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับอ่าค่อนๆมาเฉียงใต้นะครับ นะครับติดถนนคอนกรีตเลยนะครับเนี่ยครับ หน้ากว้างกับประมาณ สี่สิบเก้า เมตรนะครับผมหน้าเก้าเอ่อหน้ากว้างประมาณ สี่สิบเก้า เมตรนะครับ นะครับใกล้ๆน้ำพุร้อนนะครับผมน้ำพุร้อนเลยนะครับอ่าอยู่ใกล้น้ำพุร้อนป่าตึงกับห้าร้อยห้าสิบเมตรต่ออันนะครับเข้าไปในหิมน้อยนะครับแล้วก็ห่างจากถนนลักนะครับถนนหลวงนะครับจากที่ท่านผู้ชมเห็นภาพมุมสูงเมื่อกี้นะครับจะเส้นทาง ไปแม่จันอำเภอเอออำเภอนะครับอำเภอฝางนะครับขออภัยด้วยนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ก็เพียงสามร้อยห้าสิบเมตรต่ออันถ้าออกจากเส้นนี้ไปนะครับใกล้ถนนหลวงนะครับด้านหน้าเนี่ยก็วิว หลักล้านเลยนะครับก็ว่าได้นะครับ สวยนะครับแปลงนี้สวยนะครับด้านข้างนี่ก็จะมี ร่องเหมืองนะครับร่องเหมือง ร่องเหมือง มีนงมีน้ำนะครับเข้าลักฮวงจุ้ยเลยนะครับด้านหน้าภูเขาด้านหลังก็ติดภูเขาเลยนะครับเนี่ยติดภูเขาเลยนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมมีเปลี่ยนบ้านอยู่นะครับมีเปลี่ยนบ้านบ่เปลี่ยวบ่เหงาแต่อย่างใดนะครับเป็นส่วนตัวนะครับบ้าน พื้นที่นี่บ่บ่ติดไผนะครับบ่ติดไผด้านข้างพุ่นก็จะมีถนนมาขั้นนะครับถนนสาธารณะมาขั้นขั้นอยู่นะครับด้านนี้ก็จะติด ห้องเหมืองอยู่นะครับ สังเกตสังเกตจะเห็นว่า ถ่ายจากด้านนี้ได้เห็นวิวขนาดเลยนะครับผม ราคาตั้งไว้อยู่ที่ ขายยกแป้งนะครับราคาอยู่ที่สามล้านหกแสนบาทถ้วนนะครับ ราคานี่ก็คือราคาเจ้าของโดยตรงนะครับบ่มีบวกพงบวกเพิ่มนะครับไปถามเจ้าของได้นะครับถ้ามาคุยมาอูกับ จะมาซื้อมาอย่างอูกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผมการันตีช่องผมนี่บ่ได้มีบวกพงบวกเพิ่มนะครับราคาเจ้าของโดยตรงนะครับผมที่อื่นเป็นได้บ่บ่ฮู้นะครับแต่ที่ผมนี่รับมาจาก เจ้าของตีโดยตรงนะครับบ่มีการบวกพงบวกเพิ่มนะครับผมเพื่อ จะได้ราคาสู่ คนขายโดยตรงเลยนะครับผม เนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีลักนะครับผม ลักเขตนี่นะครับเปิ่นไปล้างวัดมาใหม่หมดละนะครับผมไม่ต้องกลัวลักมุดหายนะครับหน้ากว้างนี่ก็ประมาณสี่สิบเก้านะครับสี่สิบเก้าเมตรนะครับจากนี้ไปถึงปูนตีรถอยู่พุ่นนะครับผมแม่แม่รถอยู่พุ่นนะครับ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านอย่างก็ได้นะครับสร้างบ้านสร้างโฮมสเตย์จะอย่างก็ได้นะครับเนาะ ถ้าถ้าจะว่าไปนะครับผมมันมีวิวภูเขาเนี่ยครับด้านหน้าท่านผู้ชมนี่นะครับ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีโลตัสแม่จันนะครับเพียงเจ็ดกิโลเมตรต่ออันนะครับที่ว่าการอำเภอแม่จันเพียงเจ็ดกิโลเมตรต่ออันนะครับแล้วก็อำเภอแม่สายนี่ก็สามสิบสี่กิโลเมตรนะครับอำเภอฝางเชียงใหม่นี่จะเข้า เข้าไปเห็นเก้าสิบสี่กิโลเมตรนะครับและสนามบินแม่ฟ้าหลวงก็เพียงสามสิบกิโลเมตรต่ออันนะครับผม สำหรับสถานที่นี้นะครับสะดวกสบายหมดเลยนะครับผม น้ำไฟเข้าถึงหมดเลยนะครับร่องระบายน้ำน้ำบ่ท่วมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม อ, ออกจาก ที่ดินนี่ไปยังถนนหลักนะครับถนนหลวงนะครับถนนอำเภอ แม่จันอำเภอฝางนะครับ ออกจากนี่ก็เพียงสามร้อยห้าสิบเมตรต่ออันนะครับ นะครับบริเวณข้างๆนี่ก็เต็มไปด้วยชุมชนนะครับชุมชนเป็นเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านนะครับนี่ออกออกข้ามสะพานมานี่ก็จะถึงเลยนะครับ อ่านี่ครับที่หันรถวิ่งนี่นะครับจะถึงถนนหลวงเลยนะครับเพียงสามร้อยห้าสิบเมตรต่ออันนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ มาตักมาต่อกันได้ครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม